พร้อมนะคะ เริ่มค่ะ
นางพิกุลทองธิดาของท้าวสรุราช กับนางพิกุลจันทรา เป็นหญิงรูปงามมีผมหอม พูดจาไพเราะ เมื่อครั้งทรงเยาว์วัย ทรงมีสหายคนหนึ่งชื่อมะลิ ที่มักชวนกันไปเที่ยวเล่นทุกวัน
พนิดาไปตักน้ำสิ
ได้จ้ะ รอเดี๋ยวนะ
นี่ลูลูพระธิดาพิกุลทองมาทำให้พวกเราอังคณีได้อย่างไร พูดจาเหมือนนางเหมือนน้ำเลยอะ
ก็ลูกชาวบ้านอะที่ไม่ได้อยู่ในรั้วในวังนี่ก็เลยไม่ได้รับการอบรมสั่งสอน
โอ้ my god พวกแกพูดอะไรกันยะกล้านินทาพระสหายเหรอ ได้เจอดีแน่ หือหัวแหลมทองก้าวร้าวเกินเด็ก
ครั้นต่อมา พระธิดาพิกุลทองก็เดินไปตักน้ำที่มะลิสั่ง แต่จู่ๆพระธิดาพิกุลทองก็เจอยายแก่นั่งอยู่ริมน้ำ
อุ๊ย ตายจริง ยายจ๊ะ ทำไมถึงมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ยายหิวน้ำ ขอน้ำยายสักหน่อยสิแม่หนู
ได้จ้ะ อันนี้จ้ะ ยายดื่มซะนะ
ขอบใจแม่หนูมากนะจ๊ะ หนูเป็นเด็กที่น่ารักจิตใจดี พูดจาก็เพราะ หนูชื่ออะไรจ๊ะ
ฉันชื่อพิกุลจ้า
<laughs> ถ้าอย่างนั้นยายจะให้พรหนูนะ ต่อไปนี้ทุกครั้งที่หนูพูดจะมีดอกพิกุลร่วงออกมาทุกครั้งเลย
อ้าว หายไปซะแล้ว นี่คงเป็นเทวดาแน่เลย ขอบคุณมากค่ะ
อ้าว มาแล้วเหรอ ไปก็ตั้งนานไปทำอะไรอยู่อ่ะ
พอดีเจอยายแก่คนหนึ่งขอน้ำกินน่ะ
นี่มีดอกพิกุลร่วงมาด้วยเหรอยะเธอไปทำอะไรมาน่ะบอกมาเดี๋ยวนี้นะ บอกมาแล้ว
เราให้น้ำยายเขากินน่ะ ยายเลยให้พรเรา
งั้นฉันต้องไปขอบ้างแล้วล่ะ สงสัยทางนี้ละมั้ง
น้องจ๊ะพี่ขอกินน้ำหน่อยสิจ๊ะ
โอ๊ยพี่สาว ขาก็ดีมือก็ดี หากินเองสิ ฉันน่ะตักน้ำมาเหนื่อยมากนะ นี่เห็นยายแก่แถวนี้บ้างไหม
อืม ไม่เห็นนะจ๊ะ น้องจ๋าพี่หิวน้ำขอน้ำให้พี่กินหน่อยสิจ๊ะ
โอ๊ย น่ารำคาญจังเลย แต่ว่ามียายแก่ไงโกหกนี่
อุ๊ย เดี๋ยวสิจ๊ะ
มีอะไร
หนูน่ะไม่เป็นเด็กที่ไม่เอื้อเฟื้อเอาซะเลยนะแถมยังพูดจาหยาบคายอีก เอาล่ะถ้าอย่างนั้นฉันขอสาปเธอ ต่อไปนี้ทุกครั้งที่เธอพูดอะไร ขอให้มีแต่หนอนไส้เดือน กิ้งกือ ออกมาจากปากเธอ
และหลังจากนั้นมะลิก็เดินกลับด้วยน้ำตา
ตายแล้วมะลิ ไปทำอะไรมาน่ะ
พระธิดา ช่วยด้วยเพคะ เดี๋ยวเจอยายแก่จะให้พรไงเพคะ ยายยายที่ไหนไม่เห็นมีเลยโกหกกันชัด
ก็เจอยายแก่จริงๆนี่จ๊ะ
แก แกโกหกฉัน คอยดู คอยดูนะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระธิดาพิกุลทองก็จะมีดอกพิกุลทองร่วงลงออกจากปากทุกครั้งที่พูด แต่พระธิดาพิกุลทองไม่อยากพูดคุยเท่าไหร่นัก เพราะมีแต่คนอยากได้ดอกพิกุลทอง
พระราชาทรงเลี้ยงพระธิดาเป็นอย่างดี จนกระทั่งพิกุลทองมีอายุได้สิบห้าปี
อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวงหัวใจก็ร้องวับวับรำรำ
พี่ๆวันนี้เราออกไปเที่ยวกันดีไหมจ๊ะ
ไปไหนกันดีล่ะเพคะ
พี่กุลอยากไปเล่นน้ำ เราไปเล่นน้ำที่ลำธารใกล้ๆกันดีไหมจ๊ะ ไปนะไปนะ พี่กุลร้อนไม่ไหวแล้ว
ก็ดีเหมือนกันเพคะ
ปะพระธิดาไปกันเถอะ
ขณะนั้นก็มีฝูงอีแร้งฝูงหนึ่งได้บินมา
เฮ้ยหอยแรงค่ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
จริงด้วย อี เหม็นเหมือนข้างล่างนี้เลยแน่
เฮ้ย ยามาเป็นไผน่ะแม่ว่าเขาตัวหมีน่าเกลียดอีหว่ามันเป็นไผ
ใช่แล้ว นางต้องมีเจ้าหนูสั่งเสีย เอ้ย สั่งสอนซะได้
หูก็มันเป็นไผน่ะ
ข้ารู้แล้ว นั่นนางสนมของพิกุลทองธิดาเมืองพาราณสี
ว่ากันว่าพิกุลทองสวยงามกว่านางกาลีอีกนะท่านพญาแร้ง
แต่กะแต่อีอันเขาต้องคิดแผนเร็วๆฮือนางแล้ว
จากนั้นพญาแร้งก็ได้บินลงมาแปลงกายเป็นมนุษย์
ตอนนี้เขากลายเป็นมนุษย์แล้ว ฮัลโหลครับ มีใครอยู่บ้านไหมครับ
ใคร นั่นใครนะ พ่อหนุ่มเอ้ย มาหาใครจะลูก
ตาจ๋ายายจ๋าพอดีว่าข้ากำลังจะเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งนะว่าจะเอาของไปขายแต่ดันถูกโจรปล้นไปหมดเลย ตอนนี้ข้าไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วข้าขอไปอยู่อาศัยที่บ้านพวกท่านไปก่อนได้ไหมจ๊ะ
แกว่าไงล่ะ
อ่ะ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ขึ้นมาก่อน
ขอบคุณครับ thank you หลายๆเด้อ
เมื่อพญาแร้งได้มาอาศัยอยู่กับสองตายาย ก็ได้ช่วยตายายทำขนมแล้วเอาไปขายและได้เงินมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งเงินที่ได้มานั้นเนรมิตขึ้นทำให้สองตายายเอ็นดูรักใคร่
ตากับยายต้องขอบคุณพ่อหนุ่มมากๆเลยนะ เพราะเจ้าแท้ๆที่ทำให้พวกเราได้ร่ำรวยขึ้น หากมีเรื่องอะไรก็ไม่ต้องเกรงใจกันนะ
จะว่าไปแล้วข้าก็มีเรื่องที่อยากจะขอพวกท่านช่วยเหมือนกันนะจ๊ะ
อ้าว งั้นก็ว่ามาสิลูก
ข้าได้ยินมาว่าพระธิดาแห่งเมืองพาราณสีทรงมีสิริโฉมที่งดงามยิ่งนัก ถ้าไม่ลำบากนะข้าก็อยากได้มาเป็นคู่ครองด้วย ท่านตาท่านยายจะไปสู่ขอมาให้ข้าได้หรือเปล่าล่ะ
ข้าไม่เอากับเจ้าได้หรอก หัวข้าอาจจะหลุดออกจากบ่านะสิ
ข้าก็ด้วย อย่าให้ข้าตายเลยนะหลานนะ
โอ้ยตายายขี้จูเบเบอะไหนว่าจะช่วยข้าไง
เรื่องคอขาดบาดตายขนาดนี้ พวกเราคงไม่ไหวหรอก
ไม่ ไม่เอา ยังไงพวกท่านก็ต้องไปขอนางมาให้ข้าข้ารับรองพวกท่านเนี่ยจะไม่เป็นอะไรเลย ดังนั้นท่านไม่ต้องกลัวตายนะจ๊ะยายจ๋าตาจ๋า
จริงเหรอ
จริงสิ ขอแค่พวกท่านไปกราบทูลเท่านั้น ผลจะเป็นอย่างไรค่อยว่ากันทีหลัง
ข้าก็ไม่แน่ใจเลยตาเอ้ย
แต่ก็ต้องไป
เฮ้ย
เช้าวันรุ่งขึ้นสองตายายจึงได้เดินทางไปเมืองพาราณสีเพื่อกราบทูลขอพระธิดาพิกุลทอง
บังอาจ เจ้าเป็นคนธรรมดาสามัญ กล้าดียังไงมาพูดจาลบหลู่ข้า พวกเจ้าคิดว่าลูกของข้าเป็นใครกัน เป็นคนธรรมดาสามัญต่ำต้อยเหมือนพวกเจ้าเหรอ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ทหาร เอามันไปประหาร
เดี๋ยวก่อนเพคะ เสด็จพี่อย่าเพิ่งโมโหไปเลย น้องมีวิธีค่ะ ตายายสองคนเป็นชาวบ้านธรรมดา อาจจะโง่เง่าไม่รู้ที่ต่ำที่สูง ในเมื่อกล้ามาสู่ขอธิดาของเรา ก็ดีแล้วล่ะค่ะ เราจะได้เรียกสินสอดพวกเจ้าแพงๆไปเลย ให้สมกับฐานะของลูกสาวเรา พวกเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรควรไม่ควร
เกือบตายแล้วไหมล่ะ เฮ้ย อุ๊ย น่ากลัวเหลือเกิน
ดี งั้นข้าจะเรียกสินสอดจากพวกเจ้า ดูซิว่าพวกเจ้าจะมีปัญญาไหม พวกเจ้าจงไปสร้างสะพานทั้งด้วยเงินและทองคำจากบ้านของเจ้ามายังประตูวังของเรา แล้วเราจะยกลูกสาวของเราให้ในทันทีณ บัดนาว แต่ถ้าทำไม่ได้ ของของเจ้ามันจะไม่อยู่บนบ่าแน่นอน
ตายายก็เดินทางกลับบ้านของตน
เห็นไหม เกือบตายแล้วไหมล่ะ
โถ่เอ้ยเรื่องจิ๊บจ้อยน่ะพวกท่านไม่ต้องกลัวไปหรอกก็แค่สะพานเงินสะพานทองเนี่ยข้าสร้างแค่คืนเดียวก็เสร็จแล้วสบายใจได้เลย
อืม เจ้าเจ้าทำได้เหรอ
ได้อยู่แล้ว
ตกกลางคืนพญาแร้งได้ออกมายืนร่ายมนต์คาถาและเป่าออกไป ทันใดนั้นสะพานเงินสะพานทองก็ปรากฏขึ้น ทอดยาวจากบ้านสองตายายไปถึงยังหน้าประตูวัง
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ในรุ่งเช้าเมื่อท้าวสันนิราชได้ตื่นขึ้นก็ตกใจในสิ่งที่ตนเห็น
ฮะ นั่นมันสะสะสะพาน มีสะพานเงินสะพานทองอยู่หน้าวังด้วย
จากนั้นท้าวสันนิราชก็ได้เรียกให้ตายายมาเข้าเฝ้า
ข้ายอมแพ้พวกเจ้าก็ได้ ในเมื่อพวกเจ้าทำตามสัญญา เราก็จะทำตามสัญญาที่เราได้พูดไว้
เสด็จพ่อเพคะ
การที่หนุ่มคนนั้นสามารถสร้างสะพานเงินสะพานทองได้ภายในเวลาค่ำคืน แสดงว่าจะต้องเป็นผู้มีบุญญาธิการแน่ๆเลย ลู อภิเษกกับผู้มีบุญก็ดีไม่ใช่หรือลูก
แต่ว่า
ไม่ต้องตรงต้องแต่หรอกหนา ถ้าลูกได้คู่ครองที่เหมาะสมพ่อก็สบายใจยิ่งนัก
ถ้าท่านพ่อต้องการเช่นนั้น พิกุลก็คงต้องทำตามเพคะ
ดีมากเลยจ้ะลูกพ่อ แล้วพ่อหนุ่มคนนั้นอยู่ไหนล่ะ
เอ่อ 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 คือชายผู้นั้นอาศัยอยู่บ้านข้าพเจ้าสองคนพุทธเจ้าค่ะ
ดี งั้นพรุ่งนี้เราจะจัดการอภิเษกสมรสในทันที เจ้ารีบไปแจ้งข่าวให้กับพ่อหนุ่มคนนั้นเตรียมตัวได้เลย
จากนั้นพระธิดาพิกุลทองก็ได้อภิเษกสมรสกับพญาแร้งแปลงตามที่พระราชาต้องการ
น้องพิกุลจ๋ามาให้พี่กอดหน่อยสิจ้า
เพิ่งเลยเพคะ วันนี้พิกุลเพิ่งเคยเห็นหน้าเสด็จพี่เป็นครั้งแรก ไม่รู้ที่มาที่ไป ขอถามไถ่ให้รู้ก่อนเถิดเพคะ
น้องจะไปสนใจอะไรกับที่มาของพี่ละจ๊ะ ถ้าพี่ไม่ใช่คนร่ำรวยน้องจะยังรักพี่อยู่หรือเปล่าล่ะจ๊ะ
พิกุลมีเงินมากมาย ยังต้องการคนร่ำรวยไปทำไมอีก
ถ้างั้นแปลว่าน้องไม่รังเกียจพี่ ถ้างั้นน้องก็มาให้พี่กอดหน่อยสิจ๊ะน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 ะ
พอพญาแร้งแปลงพยายามจับตัวของพิกุลก็รู้สึกร้อนขึ้นมาทันที
โอ้ยร้อน ร้อนจริงๆ
เสด็จพี่เป็นอะไรเพคะ
พี่รู้สึกปวดท้องจังเลยจ้ะโถ่ยนี่เราเป็นอะไรกันเนี่ยทำไมเวลาที่เข้าใกล้นางแล้วรู้สึกร้อนกันเนี่ย เจ็บใจจริงๆ
เอ๊ะ เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยนี่เพคะ
สงสัยพี่จะกินของผิดสำแดงนะจ๊ะโธ่นี่เราจะทำยังไงดี จะต้องวางแผนพาตัวนางกลับไปที่บ้านเมืองของเราให้ได้ ใช่แล้ว ดีละ
เอ๊ะ เหม็นกลิ่นสาบแรงที่ไหนกันเนี่ย หรือว่าเราคิดไปเองนะ
เออ น้องพิกุลจ๋า น้องนอนก่อนเถอะนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะออกไปหายากินซะหน่อย เดี๋ยวก็คงหายแล้วล่ะ
เอ๊ะ กลิ่นหายไปแล้ว เฮ้อ คิดมากไปจริงๆนั่นแหละ
ตาย พระองค์จะไปเยี่ยมบ้านเมืองเหรอเพคะ
ขอหม่อมฉันไปตวยเพคะ
ได้สิ ยังไงข้าก็จะให้พวกเจ้าไปด้วยอยู่แล้ว
คุยอะไรกันหรอเพคะ ดูท่าทางสนุกเชียว
อ๋อ พี่กำลังคุยเรื่องจะออกไปเยี่ยมบ้านเมืองของพี่นะจ๊ะ
เมื่อคืนเสด็จพี่ปวดท้องไม่ใช่หรอ หายแล้วหรอเพคะ
หายแล้วจ้ะ คุณลูกเขาเอายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายเหาะท่องเที่ยวรอบจักรวาลให้พี่กินตอนนี้พี่หายสนิทแล้วจ้ะ เจ้าล่ะจะไปกับพี่ไหม
พิกุลก็อยากไปพบเสด็จพ่อเสด็จแม่เหมือนกัน ไปสิเพคะ
เมื่อพญาแร้งแปลงได้ออกอุบายล่อให้พิกุลทองออกจากวังได้แล้วจึงได้รีบออกเดินทางและนัดแนะให้บริวารแร้งคอยดักฉกเอานางสนมของพิกุลทองไป
พี่กุลจ๋าพี่ว่าเราเดินทางมาไกลแล้วพักเหนื่อยกันสักหน่อยไหมจ๊ะ
ก็ดีเหมือนกันเพคะ
ป่าแถวนี้ไม่เคยมาเลยเนาะ
ตัวแรกแดงเต็มท้องฟ้าฮะ
คงมีซากสัตว์แถวนี้ละมั้ง
ไม่ใช่หรอกมั้ง
พระธิดาช่วยด้วยเพคะ โธ่พี่ลุงพี่ลาล่าพี่กุลช่วยอะไรพี่ไม่ได้เลย
อย่าร้องไห้ไปเลยพี่กุลจ๋าเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
บินตามไปเหรอเพคะ
ถูกต้องแล้วครับรอเดี๋ยวนะ
ทันใดนั้นเองพญาแร้งแร้งก็ได้แปลงกายกลับสู่ร่างของนกแร้งตามเดิมเมื่อพิกุลทองเห็นดังนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก
ฮะ นี่เจ้า เจ้าก็คือแร้ง
ใช่แล้วเจ้าเสร็จข้าแน่
ขณะนั้นก็มีเจ้าชายและผู้ติดตามผ่านมาพอดี
ดูนั่นสิ มีแร้งเข้าไปอยู่ด้วย
รีบตามไปช่วยเถอะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยเจ้ากล้ามากนะข้าจะสั่งสอนเจ้าเองสู้กับข้าซะ
เป้ามา
ทั้งสองได้ต่อสู้กัน แต่พญาแร้งพลาดท่าโดนเจ้าชายจัดการจนตาย
เจ้าเป็นอะไรไหม
เราไม่เป็นไร ท่านช่วยเราไว้ ขอบใจเพคะ แต่ว่า ท่านเป็นใครหรอเพคะ
ข้ามีชื่อว่าเจ้าชายพิชัยมงกุฎแล้วเจ้าล่ะ
ข้าชื่อพิกุลเพคะ
จ้องความแล้วตาเธอ เปลี่ยนไปจ้องตาเธอจะได้เบอร์โทรไหมจ๊ะ
จากนั้นเจ้าชายพิชัยมงกุฎก็ได้พาพิกุลทองกลับไปยังวังของตน และได้จัดงานอภิเษกสมรสกันอย่างมีความสุข